สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรัก คนโสด สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน สอง เดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียว ท่านตรงกับสถานะได้ หรือว่าหลายๆท่านมีหลายสถานะ ท่านก็รับชมให้ เอ่อ รับฟังรับชมให้ตรงกับสถานะของท่านได้นะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้ฟ้าจะลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายแต่หัวข้อแต่ละคำถามของชาวราศีตุลเนี่ยออกมาได้ใกล้เคียงกับคุณและตรงมากที่สุดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ฟ้าขอทำนายให้ทีเดียวเลยเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาทำนายให้นะคะ ฟ้าก็ทำนายให้แต่วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหก ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหก นี้เลยนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานชาวโสดราศีตุลช่วงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหก ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหก ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลช่วงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหก ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีตุลช่วงที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหก ขอพลังงานค่ะ พลังงานชาวโสดนะคะ เรามาดูกันเลยเป็นพลังงานโดยรวมนะก็มาดูกันว่าทิศทางอารมณ์พลังงานชาวโสดนะ หลายๆท่านชาวราศีตุลเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะจะเป็นพลังงานในรูปแบบใดบ้าง จะมีอารมณ์แบบไหน จะได้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจฮอตอีกไหม มาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Devil นะคะ คุณได้พลังงาน Eight of Swords คุณได้พลังงาน Ten of Swords เป็นพลังงานที่ชาวโสดหลายๆท่านนะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยเนาะ เจ็บจุกเลยโอ้โห ออกจากพนักงานความรักความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ มีความทุกข์มากกว่าความสุขบางท่านนี่หย่าร้างแยกทางอะไรเงี้ย เป็นพนักงานความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบนะ The Devil อะ ฟ้าพูดตรงๆ ภาษาไทยก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรอะเนาะ ทุกข์ ทุกข์จริง ทุกข์หนัก เจ็บจุกนะ หลายๆท่านอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะ แล้วก็รักเราสองสามคนนะ เขาหรือเธอคนนั้นไม่จบคุณเลยตัดจบนะ พลังงานเป็นในรูปแบบนี้ ไม่ว่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว พลังงานอยู่ในห้วงอารมณ์แบบนี้นะคะ ขอให้คุณลุกให้ไว เยียวยาหัวจิตหัวใจให้ไวนะ ขอให้เชื่อว่าความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะ ถ้ามีความทุกข์มากกว่าความสุขคุณทำถูกแล้ว คุณตัดจบปล่อยไปเลยค่ะนะ เยียวยาตัวเองดูแลจากภายในสู่ภายนอกให้สวยให้หล่อนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา กัลยาณมิตรดี การงานการเงินความรักดีนะคะ ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เนี่ยแล้วถึงได้มีพลังงานบางท่านนะคะ หลายๆท่านชาวโสด แล้วก็พลังงานเมื่อสักครู่ที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นเนี่ย คุณได้พลังงาน Queen of Swords แล้วคุณได้พลังงาน Four of Cups นะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งตัดจบอะไรเงี้ย ก็อยากเจงอยากจะรู้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะมี ใครเข้ามาอ้อยมาจีบให้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจไหมก็เลยเข้ามารับชมรับฟังเนาะ ก็บอกเลยว่าคุณจึงมีพลังงานแบบ Queen of Swords นะสวยเก่งหล่ออ่าแล้วก็มีพลังงาน Four of Cups มีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ยังแบบดูก่อน ยังกังวลยัง มีความแบบกลัวอยู่เลยอะไรเงี้ยแบบสำหรับบางท่านนะที่เจอแต่เรื่องจุกๆมาอะไรเงี้ยก็ยังกลัวยังอะไรมีคนเข้ามาอ้อยมาจีบมาเป็นช้อยไปเลยคุณก็ยังต้องดูก่อนอะไรเงี้ยนะแล้วก็เเหมือน Queen of Swords อะสวยเก่งหล่อนะโฟกัสที่งานที่เงินและที่ตนเองและก็ยังต้องการความรักความสัมพันธ์อยู่แต่เลือกดูดูครั้งนี้จะดูดูหนักเลย หลายๆพลังงานชาวโสดจะกลัวนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวชาวขอโทษค่ะชาวโสดท่านใดที่รอคอยความรักแล้วก็มีพลังงานที่เหมือนกับว่าเนี่ยคุณ เอ่อคุณได้พลัง The High The Hierophant นะคะ The Hierophant อ่าไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่เป็นพลังงานโดยรวมนะฟ้าต้องบอกก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่คุณจะขอต่อ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะฟ้าพูดอีกครั้งไม่ว่าคุณจะศาสนาใดก็ตามแต่และเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ทุกท่านนะคะอ่าคุณจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอรักที่ใช่ที่ตรงใจอ่ารักไม่ดีรักไม่ใช่ก็ให้ผ่านไปนะขอให้เจอรักที่ดีกับเขาบ้างอ่าอาจจะเป็นชาวโสดที่รอคอยความรักหรือชาวโสดที่เพิ่งจบเจ็บจุกมาอาจจะมีพลังงานที่ขอในรูปแบบนี้ด้วยนะคะแต่พลังงานที่เด่นชัดเจนนะคะคุณได้พลัง King of Cups อ่าคารุเธอคนนั้นก็จะดูอบอุ่นเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายดูโรแมนติกคนนี้ก็จะครบนิดหนึ่งก็จะเข้ามาอ้อยมาจีบเป็นคนโรแมนติกมาแบบเรื่อยๆมีความจริงใจนะดูดีนะคะอ่อนโยนนะคะคุณได้พลังงานพลังงาน The Magician นะคะ การเจรจาคำพูดการติดต่อสื่อสารของคุณจะมีเสน่ห์แรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงนะชักนำให้คนเข้ามาได้ มาสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้นะคะการเจรจาคุณเด่นนะคะก็คุณชาวโสดคุณชาวราศีตุลค่ะก็พลังงานในช่วงนี้ นะคุณจะใช้ตรรกะความคิดความรู้สึกมากกว่าอารมณ์หัวใจนั่นเอง นะคะในช่วงนี้จะใช้ความคิดมากนิดหนึ่งและสำหรับท่านที่เจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์มาก็ฝากขอบแรงใจให้นะคะ ก็ลุกให้ไหวนะคะความรักดีๆมีอยู่แน่นอนขอให้เชื่อเรื่องนี้นะคะขอให้ชาวโสดทุกพลังงานมีความสุขเจอรักที่ใช่ที่ตรงตาตรงใจและก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ มีทุกคลิปนะคะมาถึงกันแล้วนะคะสำหรับเป็น guideline บุคลิกลักษณะนิสัยรูปร่างสีผิวนะคะที่จะมาอ้อยมาจีบชาวโสดราศีตุลนะฟ้าดึงมาให้จากไพ่ เอ่อ Love Tarot นะคะบุคลิกลักษณะนิสัยเนาะอ่าคุณได้พลัง Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะทำงานเก่งดูดีมีเสน่ห์แรงดูดเพศตรงข้ามสูงนะคะคนนี้นะก็เป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์ก็ได้เช่นกันนะคะลักษณะ Queen of Pentacles เขาหรือเธอคนนั้นชอบความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องได้คนนี้เข้ามาก็จะแบบมาเรื่อยๆมาเรียงๆชอบ เสมอต้นเสมอปลายอ่ะถ้าเขาเข้ามาจีบคุณก็จะรู้ได้ว่าเออคนนี้แบบดูจริงใจเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายทำอะไรแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานการเงินทุกรูปแบบการบัญชีก็ได้ด้วยเช่นกันดูดีค่ะคนนี้ ลักษณะแบบ The Empress เขาหรือเธอคนนั้นก็จะเป็นผู้หญิงในอุดมคติ เป็นผู้ชายในอุดมคติ ก็คือคำว่าอุดมคติก็แบบครบเครื่องนะคะ ครบ ใครๆก็เห็นก็อยากจะได้มาครอบครองแม้กระทั่งคุณเองนะคะ ก็ดูเอานะคะ ลักษณะรูปร่างสีผิวฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ อ่า ลักษณะแบบผิวสองสีบางสูงนะคะ ลักษณะแบบผิวสองสีบางรูปร่างเอ่อกลางถึงสันทัดนะคะ รูปร่างอวบค้ำนะคะ นี่อวบค้ำแบบว่า เอ่อสันทัดนิดนึงแล้วกันเนาะ ฟ้าจะไม่ค่อยใช้คำว่าเตี้ยนะคะ ดูไม่ดูไม่ละมุนเนาะ <laughs> ก็ขอให้ชาวโสดทุกท่านเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองและขอให้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ท่านที่ชาวราศีตุลที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนเนาะเรามาดูที่ทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันในช่วงวันที่สิบมีนาคมสองห้าหกถึงสามสิบเมษายนสองห้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Two of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน The High Priestess คุณได้พลังงาน The Star เป็นพลังงานที่หลายๆท่านหลายๆคู่หลายๆพลังงานที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันในสองเดือนเนาะส่วนใหญ่คุณจะบางท่านเนี่ยเจอกัน ในในในสื่อโลกออนไลน์โซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆเนาะแล้วก็คุยแชทเชิดคุยกันซะส่วนใหญ่นะคะก็ เจอกันจริงๆน้อยมากพลังงานถามว่าเป็นอย่างไร ในในช่วงนี้นะคุณมีโอกาสที่จะพบพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสพบเจอพบเจอกันอะนัดพบเจอกันนัดเดทกัน เพิ่มกระชับความสัมพันธ์นะในในในการเรียนรู้ทำความรู้จักในครั้งนี้ที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนเนาะ จะมีการนัดพบพูดคุยกันเจอตัวกันจริงๆนะบางท่านยังไม่ได้เจอก็จะเจอกันจริงๆอะไรเงี้ยหรือบางท่านเจอแล้วก็จะเจอกันอีกดินเนอร์เที่ยวเดทนะเพราะว่า เออเหมือนถูกจิตถูกใจกันด้วยกันทั้งคู่และมีพลังงานที่เหมือนกับเป็นตัวคุณไหมชาวราศีตุลเนอะที่ก็ยังแบบยังมีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์อยู่ใจหนึ่งก็อยากสมหวังอีกใจหนึ่งก็แบบกลัวเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคุณมีพลังงานเหมือน The High Priestess หรือจะเป็นคู่ของคุณเข้าถึงก็ได้ที่มีความกังวลเนาะอาจจะเป็นพลังงานที่คุณต้องไปสังเกตว่าเอ่อพลังงานไวเบอร์ซ่ากลับกันได้อะหรือเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่ก็ชอบแหละก็ถูกใจแหละก็ใช่แหละนะอยากให้สมหวังแหละอ่าแต่มีพลังงานอารมณ์แบบ อ่าอยู่ในตัวเองอะขัดแย้งอะว่า เออ จะเป็นยังไงจะใช่มันจะดีไหมมีความกังวล เพราะต้องบอกก่อนหลายๆท่านอะพลังงานเหมือนกับว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสมหวังมาด้วยนะบางท่านเนี่ยเพิ่งตัดจบมาแล้วมาเจอกันมันจึงทำให้มีอารมณ์พลังงานแบบ High Priestess มีความกังวลอยู่นั่นเอง ถ้าอ่าถ้าอย่างนั้นฟ้าสรุปให้เลยพลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยเป็นทิศทางพลังงานความรักสัมพันธ์ที่ดีมากๆคุณจะได้มีโอกาสพบพูดคุยเจอกัน ท่านที่ไม่เจอก็จะนัดเจอกันแล้วบางท่านนี่ก็อาจจะเจอแล้วก็เจออีกนะคะแล้วข้อติงเล็กน้อยก็เรื่องอารมณ์ความคิดความรู้สึกอาจจะมีความกังวลกลัวแบบผิดหวังอีกลัวอะไรเงี้ยไม่อยากคาดหวังแต่อยากให้ความรักความนี้สมหวังอะไรเงี้ยอารมณ์จะสวิงนิดนึงถามว่าดีไหมดีไม่ได้มีอะไรแย่เลยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปที่ดีมากๆเพียงแค่ตัวคุณเองอาจจะขัดแย้งในในความรู้สึกอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะฟ้าก็พูดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ พลังงานดีค่ะ นะก็ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังและมีอารมณ์พลังงานสวิงคิดในรูปแบบที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็ใจเย็นๆนะคะก็ถ้าเรายังเจ็บจุกในบางเรื่องอยู่เนี้ยเรามีความกังวลเราก็ค่อยๆศึกษากับคนนี้คนใหม่ เรียนรู้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันให้เข้าใจนะแบบเนี้ยไปเรื่อยๆก่อนเพื่อที่เมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็ค่อยขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไป อีกเลเวลจริงไหมล่ะคะ นะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะทั้งตัวเราแล้วก็คู่ของคุณเขาเท่านั้นด้วยถ้าใช่ดีต่อใจเราก็ไปต่อกันเรื่อยๆขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะคุณชาวราศีตุลนะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วนะคุณชาวราศีตุลนะเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์คุณในช่วงวันที่สิบมีนาคมสองห้าหกถึงสามสิบเมษายนสองห้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเรามาดูกันเลยคุณได้พลัง Six of Cups นะคะคุณได้พลัง The Strength นะคะคุณได้พลัง The Devil อ่า เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่านเนาะ คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วสำหรับบางท่านบางพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็อาจจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วอะไรเงี้ยทำให้ผูกจิตผูกใจกันมากเลยนะคะคุณทั้งคู่เนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะ เอ่อเหมือนมีความรู้สึกว่าเคยเจอกันมาก่อนอ่าเหมือนเป็นคู่รักในอดีตชาติแล้วบางท่านเนี่ยก็อารมณ์แบบ อายุต่างกัน นะผูกจิตผูกใจมีเสน่ห์แรงดูต่อกันสูงแต่ถึงกระนั้น ถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์พลังงานที่ฝากกลับมาข้างต้นนี้แต่คุณในช่วงนี้ถามว่าเป็นอย่างไรคุณก็ยังต้องเรียนรู้ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันไปแบบนี้ยังไม่ได้ว่าจะชัดเจนเป็นแฟนกันนะถึงแม้บางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแต่ก็ยังต้องดูก่อนยังเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปก่อนยังไม่ได้ชัดเจนกันมากถึงขั้นเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ยังเรียนรู้สานสัมพันธ์แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะทำความรู้จักทำความเข้าใจแบบนี้แหละค่ะนะก็ยัง อ่ะฟ้าก็สรุปให้ตามนี้เลยก็ยังไม่ได้ชัดเจนเป็นแฟนแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยช่วงนี้ก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ ดี แบบนี้โดยที่ไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะต่างคนต่างผูกจิตผูกใจตัวคู่คุณเขาเธอนั้นก็มองว่าคุณชาวราศีตุลเก่งเอาหัวใจเอาความรักครั้งนี้อยู่นะคะและสำหรับบางท่านเนี่ยฟ้าลืมไป บอกไปนะคะว่าสำหรับบางท่านอาจจะมีของเล็กน้อยให้แก่กันด้วยนะคะก็อาจจะคุณทั้งคู่ให้ซึ่งกันและกันหรือเขาหรือเธอก็ได้หรือคุณให้เขาก็ได้นะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีค่ะไม่ได้แค่ยังไม่ได้ชัดเจนเฉยๆเนาะก็ยังต้องดูใจกันไปก่อนก็ขอให้มีความรักความสัมพันธ์แบบนี้เรียนรู้กระชับแบบนี้ความสัมพันธ์นี้ให้ดีๆไปเรื่อยๆจนสู่ความรักขยับความรักความสัมพันธ์ไปสู่ความรักที่ยั่งยืนนะไปเลเวลที่ดีมากๆเลยนะคะขอให้มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีแล้วนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเนาะชาวราศีตุลนะ ในช่วงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกถึง สามสิบ เมษายน สองห้านี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Fool คุณได้พลังงาน Ace of Cups คุณได้พลังงาน Nine of Swords เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า อ่าอึมครึมนิดนึงเนาะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ท่านใดนะที่อยู่ในช่วงที่ฟ้ากล่าวมานะหกเจ็ดเดือนจะปีแล้วนะดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังจะมีอารมณ์อึมครึมนะ บางท่านเนี่ยเหมือนกับว่า อ่าก็อยากไปต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางทีก็อยากจะถอยอะไรเงี้ยนอยคิดเองเออเองอาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ หรือคู่คุณเขาคิดก็ได้พลังงานเนาะเพราะว่าพลังงานเด่นชัดเจนมาก The Fool นะเหมือนอยากเจอกันอะ แสดงว่าหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ พลังงานเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันเนาะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างเมือง แต่ก็มีเรื่องของงานขอโทษค่ะ มีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะเรื่องการงานการเรียนจึงทำให้แบบเป็นปัญหาทำให้นอยๆนะอยากเจออยากพบอยากพูดคุยอยากไปเที่ยวอยากไปใช้ชีวิตด้วยกัน แต่บางครั้งก็ไม่ได้ดังจิตดังใจ จึงมีพลังงานที่เหมือน Ace of Cups เนาะมีพลังงานเหมือน Nine of Swords เนี่ยมีความเครียดกลางค่ำคืนนอนไม่หลับไม่ได้ดังจิตดังใจนั่นเอง แต่ถามว่าถูกจิตถูกใจกันไหมชอบผูกจิตผูกใจกันมาก ตรงใจกันที่สุดนะแค่มีอารมณ์แบบ อยากไปเที่ยวอยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว แล้วก็เหมือนกับอารมณ์ก็เลยเบื่อเบื่ออึมครึมอยาก เหมือนความสัมพันธ์แบบเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยความคิดเป็นในรูปแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้อยากจบกับความสัมพันธ์นะ พลังงานจะเป็นในรูปแบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณชาวราศีนะ ฟ้าว่าชัดเจนนะน่าจะเป็นคุณราศีคุณชาวราศีตุลหรือเปล่าคะที่คิดว่าคู่ของคุณเขาเธอนั้นบางทีไม่ค่อยมีเวลาให้อยู่ไกลกันเนาะเนี่ยเขาได้พลังงาน The High Priestess <laughs> เขามองว่าคุณชาวราศีตุลเนี่ยบางครั้งอารมณ์สวิงเนาะ นะเดี๋ยวก็อ่อนไหวเดี๋ยวก็เข้าใจ เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็งอนอะไรเงี้ยเพราะแง่แม่งอนกันเนี่ยเนี่ยเขามองคุณชาวราศีตุลเป็น The Sun เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากๆเลยนะ คุณชาวราศีตุลนะเนี่ยดูสิเขาได้พลังงาน Temperance แน่นอนมีระยะทางเออ เนี่ย เขาก็อยากเดินทางมาพบพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าเออมันเป็นปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องระยะทางเวลาอะไรเงี้ยเข้าใจกันได้ไหมหรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่ทำให้เครียดกังวลนะที่ทำให้คุณเป็นเหมือน The High Priestess เนี่ยอารมณ์ขึ้นลงสวิงเนี่ยเนาะเอ่อคุยเคลียร์กันเนี้ยอืมก็บอกเลยว่าฟ้าสรุปให้เลยแล้วกันว่าคู่ของคุณเขานั้นเขาอยากจะจริงจังชัดเจน ถึงแม้ว่ามีระยะทางเป็นปัญหา แล้วเขาก็มองคุณชาวราศีตุลบางครั้งก็อารมณ์สวิงนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาอยากจะเดินทางมาพูดพบพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นฟ้าสรุปให้ตามหน้าไพ่เลย อารมณ์พลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยเป็นอารมณ์สวิงของคุณชาวราศีตุลเองก็ได้ที่แบบนอยไงด้วยระยะ ระยะทางเป็นปัญหาเวลาอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวไปเดทแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอไปอะไรเงี้ยก็เลยนอยกัน แต่ถูกจิตถูกใจมี passion ต่อกันสูงมาก นะคะ คู่ของคู่ของคุณเขานั้นก็อยากจะสมหวังอยากชัดเจนด้วยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฟ้าสรุปเลยแล้วกันว่าคุณมีโอกาสที่จะต้องมาพบพูดคุยกันนะทำความเข้าใจ ในเรื่องของระยะทางเวลาและสิ่งใดที่ไม่เข้าใจเป็นอารมณ์เป็นปัญหาจะถูกตัดจบและก็อยากจะพูดถึง ความชัดเจนด้วยในครั้งนี้อย่างแน่นอนในช่วงนี้ นะคะก็ เอ่อคุณชาวราศีตุลคะถ้าเป็นพลังงานของคุณแน่แน่นอนชัดเจนเนี่ยก็ปรับสมดุลอารมณ์พลังงานนะอย่าให้ไพ่ดูเรานะถ้าคู่ของคุณเขานั้นดีต่อใจนะ เขาก็ดีต่อใจกับคุณจริงๆนะเขาก็คิดกับคุณแบบอยากชัดเจนมากๆมองคุณเป็น The Sun เลยก็แล้วแต่คุณที่คุณชาวราศีตุลทั้งหลายเนี่ยนะจะต้องคิดว่าเออเราต้องควรทำความเข้าใจเนาะอันสิ่งใดที่ไม่เข้าใจคุณก็คุยกับคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะปรับสมดุลให้เข้ากัน นะคะแล้วก็ขอให้คุณคิดตัดสินใจปรับอารมณ์ความรู้สึกอย่าให้ไพ่ดูเราคำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราเมื่อดูปุ๊บแล้วก็ปรับเอาไปใช้เลยนะถ้าเขาดีต่อใจขนาดนี้นะคุณก็พบพูดคุยกันชัดเจนกันไปเลยค่ะนะเป็นแฟนกันไปเลยขอให้พลังงาน ไพ่นะคะที่เขาดีต่อใจกับคุณขนาดนี้ขอให้เกิดขึ้นดีๆกับคุณขอให้มีความสุขสมหวังในคู่ในความสัมพันธ์นะคะคุณชาวราศีตุลนะ สำหรับท่านที่มีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีตุลนะคะ คู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็พูดทุกคลิปเนาะ ในช่วงวันที่สิบมีนาคมสองห้าของนี้ถึงสามสิบเมษายนสองห้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะคุณชาวราศีตุลนะ คุณได้พลังงาน Five of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Five of Pentacles คุณได้พลังงาน Queen of Pentacles คุณได้พลังงาน Knight of Swords คุณได้พลังงาน Three of Swords เป็นพลังงานที่จุกๆแน่นๆอึมครึมนะท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วจะมีอารมณ์พลังงานอึมครึมในรูปแบบนี้ปรับสมดุลพลังงานอย่าให้ไพ่ดูเรานะคะคำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราหมายถึงว่าฟ้ามาดูเป็นไกด์ไลน์ให้คุณมาฟังปุ๊บคุณถ้าเป็นตัวคุณเองที่จะจะหงุดหงิดอึมครึมนะมีปัญหาพ่อแง่แม่งอนมีความไม่ได้ดังจิตดังใจนะคะเพราะในช่วงนี้พลังงานไพ่เหมือนกับว่าว่า จะมีเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆในคู่ในครอบครัวให้เอามาเถียงกันนะโต้แย้งกันมีความไม่เข้าใจกัน นะเป็นบางเรื่องบางประการจึงทำให้หงุดหงิดไม่ได้ดังจิตดังใจ นะคะในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะถ้าบางท่านเนี่ยนะบางคู่บางเกณฑ์ตาก็อาจจะต้องแบบว่าเอ่ออยู่อยู่กันคนละที่อ่ะเหมือนกับว่าอาทิตย์นึงเจอกันสิบวันเจอกันเดือนนึงเจอกันอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้บางทีแชทวิดีโอคอลคุยกันแล้วบางทีไม่เข้าใจจึงทำให้เป็นปัญหาหงุดหงิดอ่ะแต่แต่พลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะ เป็นแค่เรื่องที่ว่าเอาเดิมๆเรื่องเดิมมาพูดทำให้เป็นปัญหาพ่อแง่แม่งอนแล้วก็เรื่องของเวลาระยะทางอะไรเงี้ยทำให้แบบบางครั้งก็ มีอารมณ์พลังงานเหมือน Queen of Pentacles อ่ะเหมือนหงุดหงิดไม่ได้ดังจิตดังใจเหมือนมีคู่ก็เหมือนไม่มีอารมณ์นี้จะมาด้วย <laughs> นะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะจะถูกคลี่คลายไปในที่สุดด้วยตัวของคุณเองค่ะ คุณชาวราศีตุลคะ คุณได้มา Queen of Pentacles เขาหรือเธอนั้นคู่ของคุณนะก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็พร้อมที่จะเอาอกเอาใจมีปัญหาอะไรเขาพยายามเข้าหาคุยกับคุณเนี่ยเพราะแง่แม่งอนเห็นไหม Five of Pentacles นะคะถึงแม้ว่าคุณจะนอยหรือต่างคนต่างนอยกันก็จะหันหน้าพูดคุยกันในที่สุด นะคะก็สุดท้ายท้ายสุดก็จะเคลียร์กันได้ทุกปัญหาเลย ก็พลังงานนะคะคุณ เอ่อไม่ได้มีอะไรแย่เลยเป็นเรื่องของอารมณ์ถ้าฟ้าพูดอีกครั้งถ้าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วไม่ได้เป็นในรูปแบบนี้ขอให้ดีขึ้นไปนะพลังงานโดยรวมแต่ถ้าท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้ว เออใช่มันใช่เนาะโอ้ฟ้าพูดเป็น guideline ให้ขนาดนี้เออกำลังจะมีปัญหาเดิมๆเข้ามาทำให้เป็นปัญหาหงุดหงิดจุกจิกหัวจิตหัวใจนะทำให้ครอบครัวมีความสุขปรับสมดุลเลยค่ะ อ่าถ้าเป็นตัวคุณคุณก็เคลียร์ตัวเองให้ใจเย็นๆนะถ้าเป็นคู่ของคุณเข้าตรงนั้นใจร้อนหงุดหงิดคุณก็ค่อยๆเข้าใจเขานะคะก็ไม่ได้มีอะไรแย่เป็นคู่ความรักที่ดีอยู่เลยเป็นพลังงานที่ดีแค่มีปัญหาเรื่อง งองแงงองแงงในคู่ในครอบครัวว่าแง่แม่งอนอะไรเงี้ยเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมมาคุยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่เป็นปัญหาในคู่ในครอบครัวเอามาคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วพระพูดอีกครั้งก็อย่าเอาเรื่องเดิมๆมาคุยกันเลยนะคะมันจะเป็นปัญหาเปล่าๆเนาะถ้าท่านใดรับชมรับฟังและใกล้เคียงก็เอาไปปรับเลยนะคะ ถ้าคุณชาวราศีตุลทุกท่านทุกคู่ทุกครอบครัวมีคู่ชีวิตที่ดีแล้วนะคะขอให้รักษาคู่ชีวิตครอบครัวเอาไว้นะคะไม่ว่าสิ่งใดที่เป็นปัญหาขอให้ให้อภัยซึ่งกันและกันเคลียร์ปัญหานั้นให้เร็วที่สุดนะคะพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวดีเราก็จะดีไปด้วยกันแต่ถ้าพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวไม่ดีอึมครึมปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาในคู่ในครอบครัวเราก็จะยิ่งหาหนทางไม่ออกจริงไหมล่ะคะ ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์อย่าลืมปรับสมดุลพลังงานนะคะขอให้มีความสุขค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกสถานะเลยนะคะทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์พลังงานความรู้สึกนึกคิดก็ปรับสักนิดนะคะการปรับฟ้ารู้ว่าทำยากนะคะแต่ถ้าว่าทำได้แล้วเนี่ยก็คือดีมากๆเลยนะคะภายในดีสู่ภายนอกดีนะก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็กัลยาณมิตรดีนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะหาหนทางไม่ออกถ้าเรา จิตใจเราแบบแข็งแกร่งนะคะก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยจริงไหมล่ะคะส่วนท่านใดที่ไม่เข้าใจว่าเออแล้วปรับสมดุลพลังงานอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรก็ท่านก็ลองไปรับชมรับฟังในสิ่งที่ท่านชอบอ่ะสำหรับบางท่านดูหนังฟังเพลงหรือหาสิ่งบันเทิงหรือบางท่านก็หาวิทยากรดีๆเก่งๆฟังให้ถูกจริตกับคุณที่ช่อง YouTube ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยนะใช้วันว่างใช้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะคะก็เรียกว่าพลังงานชีวิตที่ดีก็คือพลังงาน ดีนั่นเองนะคะพลังงาน ของจักรวาลนะภายในดีสู่ภายนอกก็ดึงดูดสิ่งดีเข้ามานะคะฟ้าก็พูดอีกครั้งนะก็ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายก็ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะคะฝาก นะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสู่ภายในนะคะสู่ภายนอกนะคะก็ฟ้าก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดและสำหรับท่านที่เข้ามา รับชมใหม่ด้วยฟ้าก็ขอบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฟ้าขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ